เทคนิคการกินปลาเผานะครับ เผาเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกินนะครับ ต้องพักไว้ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาที เพื่อจะให้น้ำของปลาเนี่ยที่มันไหลลงมาจากปากเอย ไหลลงมาจากท้อง ตรงส่วนที่มันเป็นช่องโหว่ที่น้ำมันของปลามันออกมาเนี่ยนะ ให้มันได้ไหลย้อนกลับไปที่เดิมครับ จะทำให้เนื้อปลาฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ ครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ ปะกับปี้หนานเกิ้มแหมแล้วครับ ก็วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูง่ายๆครับ แต่ก็ต้องหลายขั้นตอนนิดนึง นั่นก็คือนี่เลยครับ นี่ครับ วันนี้เราจะมาทำปลาเผาเกลือนะครับ วันนี้เป็นปลานิลครับ ได้รับปลามาจากเพื่อนนะครับ วันนี้พี่ดาบตี๋นะครับ ก็เอาปลานิลมาให้สามตัวครับ แล้วก็แบ่งให้ยายไปหนึ่งตัว แล้วก็เหลือที่พี่หนานเกิ้มสองตัวครับ วันนี้เราจะจัดเมนูปลานิลเผาเกลือนะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆ ไม่ยากครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ในการทำปลานิลเผาเกลือนะครับ ก็จะมีปลานิลนะครับ เราไม่ต้องขอดเกล็ดออกนะครับ ปาดเฉพาะตรงท้องก็พอนะครับ นี่ครับ ตรงท้องก็พอนะครับ แล้วก็ยัดตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ รากผักชีนะครับ ถ้าใครมีใบเตยก็ใส่ใบเตยไปด้วยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็โรยเกลือครับ แบบหนักๆเลยนะครับ เป็นปลาเกล็ดหิมะอย่างนี้ก็ได้ครับ ใส่เป็นเกลือนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเรารอไฟนะครับ ให้มันแดงอีกหน่อยนึง เดี๋ยวเรามาทำการเผาเกลือกันเลยครับ มาแล้วครับ พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟพร้อม ปลาพร้อมนะครับ ที่เผาพร้อมนะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาเอาปลามาเผากันครับ มาขยับไปดูใกล้ๆเลยครับ ก็ตอนนี้ผมแบ่งไฟเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะมีแบบร้อนๆอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเบาๆนะครับ ที่แบ่งไฟเพราะว่าตรงส่วนของปลาเนี่ยครับ ถ้าตรงหัวปลาเนี่ยนะครับ ตรงหัวปลาเนี่ยมันจะสุกยากนะครับ ก็เลยแบ่งตรงหางๆให้เป็นไฟอ่อนๆ ตรงหัวๆไฟแรงๆนะครับ มันจะได้สุกทีเดียว แล้วก็ขั้นตอนของการเผาปลาก็ เราจะกลับแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับ คือครั้งแรกนะครับ ให้ฝั่งนู้นสุกหมดเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ให้ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งสุกหมดเลย แล้วก็การเผา เผาแค่สองครั้งเท่านั้น มันไม่เหมือนกับเครื่องที่เขาเผาเนาะ เครื่องที่เขาเผาปลา เครื่องอัตโนมัติเขาจะหมุนอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมครับ เขาจะเอาหัวลง ตรงนั้นน่ะมันง่าย แล้วก็มันจะสุกแบบทั่วกัน ฉะนั้นแล้วการเผาปลาแบบนี้ต้องเผาแค่สองด้านเท่านั้น อย่ากลับด้านเยอะ ถ้ากลับด้านเยอะปลาจะเละนะครับ และที่สำคัญก็คืออาจจะไม่อร่อยได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการย่างต่อไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันครับ แล้ววิธีการเช็คว่าปลาสุกหรือไม่สุกนะครับ ก็ง่ายๆครับ ตามสูตรของการทำสเต็กนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 4 ในเรื่องของความสุกนะครับ อย่างแรกก็คือสุกแบบแรนะครับ ก็ใช้หัวแม่มือกับนิ้วชี้แตะกัน แล้วก็แตะตรงเนื้อตรงนี้นะครับ ถ้าเราแตะสัมผัสตัวปลาหรือตัวเนื้อ ถ้ามันนิ่มๆแบบนี้นะครับ มันจะมีความแร ก็คือความไม่สุกข้างในนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นนิ้วกลางนะครับ ก็จะแข็งขึ้น นี่เขาเรียกว่ามีเดียมแรนะครับ ถ้าเป็นนิ้วนางนี่ครับ ก็จะแข็งขึ้นอีกนะครับ นี่แสดงว่าสุกแล้วนะครับ เขาเรียกว่ามีเดียมนะครับ แล้วก็สุดท้ายเอาหัวแม่มือแตะกับนิ้วก้อยนะครับ แข็งเป๊กนะครับ นี่เขาเรียกว่าแบบสุกนะครับ เรามาดูว่าปลาตอนนี้เป็นแบบไหนครับ ขยับมาเลย นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้เรากดไปนุ่มๆนะครับ นุ่มๆ แสดงว่าตอนนี้ปลายังไม่สุก เห็นไหมครับ เดี๋ยวถ้าเราอยากให้ปลาเป็นแร มีเดียมแร มีเดียม หรือสุก ก็มาเช็คได้ครับว่าเนื้อปลาจะแข็งขนาดไหนนะครับ นี่คือเกร็ดความรู้นะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราจะเช็คว่าปลาสุกหรือไม่สุกครับ หลังจากที่เราสัมผัสอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้พอแข็งๆนะครับ แล้วก็น่าจะได้แบบมีเดียมแล้วนะครับ ก็กลับไปอีกด้านหนึ่ง กลับไปอีกด้านหนึ่งก็ใช้เวลาอีกประมาณสักไม่เกิน 10 นาทีนะครับ แล้วก็แตะๆดูครับ ถ้าฝั่งนี้แข็งขึ้นกว่าเดิม แสดงว่าสุกมากๆแล้วนะครับ หรือไม่งั้นก็ถ้าใครมือเย็นนะ มือเย็นก็พลิกดูนะครับ ก็พลิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็แตะๆ ถ้าแข็งปุ๊บก็โอเคครับ สุดยอดครับ เจอกันที่โต๊ะอาหารครับ สุกแล้วครับ มาแล้วครับ เจอกันที่โต๊ะอาหารครับ ตามที่เรานัดหมายกันไว้ ปลาเผาสองตัวนะครับ ตอนนี้ทีมงานอยู่ข้างหลังกล้อง สนุกสนานกันมากนะครับ เพราะหิวข้าวมาก แล้วเมื่อกี้ช่วงเวลาว่างๆครับ พี่หนานเกิ้มก็เลยเอาเบคอนนะครับ มาคั่วเกลือครับ แล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อยครับ ก็จะกินแบบกรอบๆ อร่อยมากครับ แล้วก็แม่บ้านเตรียมนี่ครับ หมี่นะ หมี่ขาวลวกนะครับ กินกับปลาเผาอร่อยมาก แล้วก็ยังมีผัก โอ้โห โคตรผักครับ มะระยังเหมือนเดิมยังมีอยู่ มีสลัดกรอบนะครับ เป็นซูเปอร์ฟู้ดนะ มีต้นหอม มีถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็นี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ แม่บ้านจัดการให้นะครับ ใครอยากดูสูตรของแม่บ้าน กลับย้อนไปดู EP น้ำจิ้มซีฟู้ดได้นะครับ แม่บ้านให้สูตรมาแบบนั้นเลย อ่ะ เอาละครับ เดี๋ยวเราลงมือลองชิมนะครับ วันนี้แค่ลองชิมเนาะ ทีมงานเราหิวมากๆ นะครับ ก็วิธีการที่จะแกะปลาออกมาง่ายๆ นะครับ ถ้าใครมีมีดหรือกรรไกรก็ทำแบบนี้เลยนะครับ ตัดหนังตรงซีกข้างหลังนะครับ ตรงแนวสันหลังมาจนถึงปลายหางนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีมีดไม่เป็นไร ใช้ส้อมได้นะครับ นี่ใช้ส้อมกรีดแทนได้นะครับ กรีดตามแนวสันหลังเลยครับ รูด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 นะครับ รูดมาตามแนวสันหลังเลยนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ใช้มือของเรานี่แหละครับ เทคนิคการกินปลาเผานะครับ เผาเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกินนะครับ ต้องพักไว้ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาที เพื่อจะให้น้ำของปลาเนี่ย ที่มันไหลลงมาจากปากเอย ไหลลงมาจากท้อง ตรงส่วนที่มันเป็นช่องโหว่ที่น้ำมันของปลามันออกมาเนี่ยนะ ให้มันได้ไหลย้อนกลับไปที่เดิมครับ จะทำให้เนื้อปลาฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ ต้องทิ้งไว้ประมาณ 5 ถึง 10 นาที โอ้โห มาดูเลยครับเพื่อนๆ นะครับ นี่แหละครับ เนื้อปลาสุกพอดีนะครับ น้ำฉ่ำครับ นี่เราทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที แล้วก็ไม่ต้องกลัวครับ ร้อนเหมือนเดิม หนังปลาเก็บความร้อนได้ดีมาก เพราะเราไม่ได้ขอดเกล็ดนะครับ เราไม่ได้เอาหนังปลาออก แล้วเราเคลือบด้วยเกลืออีกชั้นหนึ่งนะครับ ยังไงก็ร้อนอุ่นแน่นอนนะครับ ก็ก่อนจะทานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนตี๋นะครับ ดาบตี๋นะครับ ที่ได้เอาปลานะครับ มาให้พี่หนานเกิ้มแล้วก็ทีมงานนะครับ แม่บ้านสายเขียวแล้วก็ลูกๆนะครับ ได้กินกัน ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็พอดีพี่ดาบตี๋เขาเอาปลาออกในวันที่เราทำงานนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปถ่าย YouTube ก็ยังเหลืออีกบ่อหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เราคุยกันไว้ ก็เดี๋ยวรอถ้าได้กำหนดเวลานะครับ เราจะไปเที่ยวบ่อปลากันครับ อ่ะ มาชิมกันครับว่าเนื้อปลาสดๆ เป็นๆ มาทำปลาเผานะครับ ปลาย่างเกลือจะหวานและอร่อยขนาดไหน ชิมเนื้อปลาก่อนนะครับ ชิมเนื้อปลาก่อน โอ้ นี่เลยครับ เอาแนวข้างหลังมาเลย นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห ถ้าผู้ชมเห็นชัดๆ นี่จะมีควันโขมงเลยนะครับ มาชิมแบบเนื้อปลาสดๆ ครับ เป่านิดนึง หวานมากๆ มีเค็มนิดๆ นอกนั้นเป็นหวานเนื้อปลาหมดเลยครับ ผมว่ากินเปล่าๆ หรือกินจิ้มเกลือที่เราเผาเนี่ยก็อร่อยแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเรามาชิมกับน้ำจิ้ม แม่บ้านมาดูหน่อยสิ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราย่างนะครับ เราเผาสุกพอดี เห็นไหมครับ เนื้อไม่มีสีแดง แต่เนื้อจะมีน้ำ เห็นไหมครับ มีน้ำ นุ่มๆ นิ่มๆ แบบนี้นะครับ ฉ่ำหวานมากๆ อ่ะ มาชิมอีกคำหนึ่ง นี่ครับท่านผู้ชม ว้าว แบบนี้เลยครับ อร่อยแน่นอน มาครับ จิ้มกับน้ำจิ้มของแม่บ้านครับ แบบนี้เลยครับ ผมคลุกเลยครับ แต่กินระวังก้างนะครับ จะมีก้างตรงแนวตรงกลางสันหลังนะครับ กินให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ใครมีเด็กๆ ที่กินด้วยกันก็แกะเนื้อปลาให้เด็กๆ ดีกว่านะครับ จริงๆ แล้วกินกับมะระก็อร่อยนะครับ แล้วครับ ขออีกสองคำนะเพื่อนๆ นะ อีกสองคำนะ คำต่อไปเราจะมากินกับผัก คำที่สามครับ ปลาหายไปครึ่งหนึ่งละ ปลาหายไป 25% จิ้มแบบนี้ครับ นี่นะครับเพื่อนๆ จิ้มแบบนี้ ใครชอบแบบแซ่บๆ ต้องแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ปากไปเลย เข้าปากไปเลยครับ เข้าปากไปเลย ตามด้วยหมี่ขาว ครับ เพอร์เฟกต์สุดๆ คำสุดท้าย มาเอาตรงท้องครับ มาตรงท้อง ดูครับ เนื้อตรงท้อง เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ เนื้อตรงนี้จะมันแล้วก็จะหวานนะครับ กว่าที่อื่นนะครับ แต่กินเยอะแล้วจะเลี่ยน <laughs> เพราะเขามีน้ำมันเยอะมากนะครับ แต่เป็นไขมันดีนะครับ แต่กินเยอะมันก็จะมีโอกาสเลี่ยนอยู่นะครับ ก็ใส่น้ำจิ้มเหมือนเดิมครับ สงสัยทีมงานไม่ได้กินแน่ๆ น้ำจิ้มนะครับ พี่หนานเกิ้มจัดซะนะครับ ใกล้ๆ หน่อยไหมครับ โอ้โห มันฉ่ำมากกับน้ำจิ้มแล้วก็เนื้อปลาไม่แข็งครับ น้ำสวย พร้อมครับ <coughs> พร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม ย่อ หวาน กินกับของอร่อยของพี่หนานเกิ้มครับ คือต้นหอมครับ ปลาดี วัตถุดิบดี น้ำจิ้มดี เครื่องเคียงครบ อร่อยแน่นอนครับกับเมนูปลาเผาเกลือวันนี้นะครับ เอาละครับ ปี้หนานเกิ้มขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเปื้อนๆ นะครับ บ่ได้ลืมเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยครับ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ หื้อช่องเฮือนมงคล Channel นะครับ ในรายการอยู่ดีกินหวานครับ สำหรับเมนูวันนี้อย่างตี้บอกไปครับ ปลาเผาเกลือนะครับ ก็ปี้หนานเกิ้มขอหื้อเปื้อนๆ ทุกคนมีความสุขนักๆ ครับ อยู่ดีกิ๋นหวานกั๋นกู้คนครับ เจอกั๋นใหม่ใน EP ต่อไป ว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สถานตี้อะหยัง ไปรีวิวหรือเปล่า ทำอะหยังหรือเปล่า กิ๋นอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ เจอกั๋นใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ